สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็หลายวันก่อนนะครับผมโพสต์ทีมไปนะครับที่เอาไปสู้ใน ลีก Electric Cup นะฮะโดยมี Luxray นะครับแล้วก็ Graveler แล้วก็ตัวกลางจะเป็น หมาไฟฟ้านะ นะฮะทีมนี้นะครับ เดี๋ยวให้มาดู Luxray ก่อนนะฮะ LUX นะฮะ key หลักก็คือตัว Luxray เนี่ยนะครับหรือว่า Luxray เนี่ยนะครับน่าจะ Luxray เนาะ Luxray แล้วกันนะฮะ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นท่านะฮะท่าแรกเนี่ยจะให้ความสำคัญที่ท่าแรกก่อนนะครับ คือคุณต้องหาตัวที่พัฒนาร่างแล้วนะครับจากร่าง1เป็นร่าง3เนี่ย นะฮะ เป็นท่า Hidden Power ดินนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอื่นนะเนี่ยอย่างตัวอื่นเนี่ยมันจะเป็น Hidden Power แต่เป็นสัญลักษณ์น้ำเห็นไหม ตัวนี้ ไฟฟ้าเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นมีท่าสนานนะครับ เนี่ยไฟฟ้า spark นะฮะแล้วก็ มีไหมอันนี้ร่าง2เนี่ย Hidden Power ไฟอย่างเงี้ยนะครับไม่เอา คุณต้องหา นะฮะ Luxray นะฮะที่ Hidden Power เป็น Hidden Power ดินเท่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าในลีกเนี้ยนะครับ เราจะเจอกับโปเกมอนไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับต้องเป็นโปเกมอนไฟฟ้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาโดนท่าแรก Hidden Power ที่เป็นดินไปเนี่ยไฟฟ้าแพ้ดินใช่ไหมครับ มันก็จะโจมตีเขาได้เยอะนะครับ ถ้าชาร์จนะฮะเลือกเป็น Wild Charge นะครับ แล้วท่านี้นะฮะปล่อยไปเนี่ยจะ drop defense เราเองนะฮะต้องระวังนะครับ แล้วท่าที่2นะฮะ ท่าชาร์จที่2เลือกเป็น Psychic Fang นะฮะหรือว่า เขี้ยวพลังจิตป่ะชื่อภาษาไทยไม่รู้เหมือนกันนะครับ ท่านี้ปล่อยไปจะลด defense คู่ต่อสู้ทุกครั้งนะครับ สมมุติเราปล่อย Psychic Fang ไปใช่ไหมครับตุ้มนะฮะ defense เขาจะลดทีนี้ Hidden Power จะทำงานหนักขึ้นนะครับแต่ก็ต้องระวังนะฮะมีหลายตัวที่ต้องระวังนะครับ ระวังพืชเนี่ยให้ดีนะครับไอตัวบอลพืชนะฮะ แล้วก็กา GRA ป่ะ นี่ Graveler นะครับ Graveler อาโรล่านะครับนี่อาโรล่านะ ร่าง2นะฮะอันนี้ร่าง2นะ ร่าง2นะครับ ถ้าผมเลือกเป็น Rock Throw Stone Edge แล้วก็ Rock Blast ทั้งหมดเลยนะครับ Rock Throw Stone Edge แล้วก็ Rock Blast นะครับเป็นท่าหินหมดเลย เอาไว้ตีพวกอะไรอะแมงมุมอะฮะพวกแมลงพวกบินต่างๆนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นแมลงแหละฮะ หรือว่าแต่ระวังนะโดนพืชไปนี่ ทีเดียวน็อกเลยนะฮะโดนท่าพืชไปต้องระวังต้องระวังนะครับ แล้วก็หมาไฟฟ้านี่มันชื่ออะไรนะผมลืมชื่อไปละ อ๋อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไฟฟ้า อ๋อ CP -1,500 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ นะฮะ Magnetic ผมใช้ Magnetic ที่เป็น Shadow ด้วยนะครับแต่ใครจะไม่ใช้ Shadow ก็ได้นะฮะถ้าเลือกเป็นท่า Snarl นะครับ แล้วก็ Overheat นะฮะ แล้วก็ Psychic Fang ตัวเนี้ยนะครับจะมีข้อดีคือมันจะค่อนข้างเร็วนะฮะปล่อยท่าค่อนข้างเร็วเก็บ Energy ค่อนข้างไวนะครับเก็บ Energy ค่อนข้างไว นะครับโดยเราจะปล่อย Psychic Fang ไปหรือว่าถ้าเจอพืชเราก็จะปล่อย Overheat ได้ นะครับอ่ะตัวนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ มาดูคลิปกันครับผม ก็ เซตนี้นะฮะผม เป็นเซตที่ เล่นนะฮะหลังจากที่ชนะ 5-0 มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันต้อง ไนติกแม่งต้องเล่นผมแน่ๆครับผมนี่ <laughs> ตัวแรกมายังพอไหวครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนเหล็กนะฮะก็จะโดน2เท่าเลยทีเดียวนะฮะเหล็กไฟฟ้าสังเกตมันวาบไปสิครับ เนี่ยฮะ โอ้โหนะฮะนี่เขาปล่อยมาไม่แน่ใจท่าอะไรแต่ผมต้องการรักษา Luxray ไว้ก่อนนะฮะ Wild Charge นะแล้วก็หา หนีไปนี่ฮะตัวที่ไม่อยากเจอนะฮะ ปลาไฟฟ้าครับเพราะว่าดินท่าดินจะทำอะไรไม่ได้แต่ผมปล่อยท่า Wild Charge ไปมาดูว่าจะดูดเกราะเขาได้หรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่เกราะครับ อุ้ยอะไรอย่างนี้เสร็จเราดิครับเนี่ยฮะแล้วผมปล่อย Psychic Fang ไป นี่ฮะ ฟึบโอ้โหมาแล้วหนึ่งเกราะครับแล้วก็ attack เขาลดลงแล้วนะฮะแต่ว่าของเราเป็นโปเกมอน Shadow ยังไงก็ต้องกางเกราะไว้ก่อนครับนี่ฮะ แล้วก็ตีไปครับโอ้เขาปล่อยมาอีกรอบหนึ่งเลยครับ โอ้อย่างนี้ไม่ไหวฮะ Shadow ด้วยโปเกมอน Shadow จะตีแรงขึ้น 20% นะฮะแล้วก็ค่าความต้านทานหรือว่าค่า defense จะลดลง ประมาณนะฮะประมาณ 17% นะกัน 17 จุด นะฮะประมาณนั้นนะฮะ นี่ฮะโดนท่าไฟไป Overheat เขาหมดแล้วครับเกราะเขาของเราก็หมดแต่ของเรายังมีอยู่นะโอ้ยปล่อยไม่ทันฮะ นี่ฮะเอาแล้วเขาปล่อยมาแล้วครับ ไหลชูครับ เป็น Thunder Punch สบายมากครับ ตีไปครับ เอาโหยนี่ครับเขากะเปลี่ยนตัวมารับท่าแต่ไม่เป็นไรครับผมปล่อย นี่ฮะ Wild Charge ไปแล้วของเรายังมีกาเวเลอร์อยู่นะครับแต่ว่าไลชูมีท่า Big Blade นะฮะเป็นท่าต่อสู้ หินโดนไปก็ชิบหายได้เหมือนกันฮะแต่ว่านี่เราชนะไปก่อนครับประมาณนี้ฮะ นะฮะผมเลือกคลิปมาจะได้เลือกเอาที่ จะได้รู้ด้วยว่าทีมอย่างเงี้ยแพ้อะไรทีมเนี้ยนะฮะสามารถเปลี่ยนเอาตัว หมาไฟฟ้าออกได้นะไอหมาไฟฟ้าไอ แมกเนติกออกได้แล้วเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นนะครับผมก็ใช้วิธีนี้เปลี่ยนไปใช้ปลาไฟฟ้าเปลี่ยนไปใช้ลูกบอลไฟฟ้ากาเวลเลอร์ครับตัวนี้แพ้ดินแน่นอนครับ มา ไฟฟ้าหินครับแพ้ดิน2เท่า นี่ฮะแล้วยังยืนสู้อยู่เหรอแล้วปล่อยมาเป็นอ้อ Luxray ครับแต่ Luxray ของเขาไม่ใช่ท่าดินนะ คือ Luxray ที่จะเอามาเนี่ยต้องเป็นท่าดินถ้าไม่ใช่ท่าดินอย่าเอามาใช้ครับไม่มีประโยชน์ครับ นี่ฮะแล้วผมก็ปล่อยเอาเจ้า หมาไฟฟ้าชาโดมานะฮะแมกเนติกนะฮะนี่ฮะโอ้โห แล้วตีไปครับตีไปแล้วก็ปล่อยเป็น Psychic Fang ไป นี่ฮะ ต้องระวังหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าตัวเราบางลงนะฮะ นี่ฮะโอ้กาเวเลอร์เจอนี่ฮะ Psychic Fang ไปลด defense หน่อยลูกนะฮะ นี่ฮะ ฝับ มาแล้วฮะสองเกราะแล้วเขาปล่อยมาเป็นน่าจะเป็นหน้าหินผมไม่ใช้เกราะนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็เอา Luxray มานะฮะแล้วเขาก็เปลี่ยนโอ้ยเอา แมงมุมไฟฟ้ามาครับอย่างนี้ต้องปล่อย Psychic Fang ไปก่อนแล้วเปลี่ยนตัวเอา กาเวเลอร์มาครับโอ้ยมาดูว่า จะทันหรือเปล่านะฮะของเขาน่าจะเก็บ Energy ได้พอดีครับแล้วเปลี่ยนเอามารับท่าหน่อยฮะ นี่ฮะ ขอให้เป็นท่า นะฮะขอให้เป็นท่าอะไรท่า แมลงนะฮะแมลงจะมาลด attack ของเรานะฮะท่าเนี้ยท่าลุงเนี่ยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรามี2ตัวเขามี1ตัวฮะมีโอกาสที่จะชนะอยู่ครับ มีโอกาสที่จะชนะอยู่ครับแล้วเราก็ปล่อย Rock Blast ไป นี่ฮะของเขาเป็นตัว shiny ของเราเป็นตัวธรรมดา ตัว shiny กับตัวธรรมดาใช้งานเหมือนกันนะฮะไม่ได้ต่างกันแค่สีมันเปลี่ยนฮะ เรียบร้อยนี่ผมไม่ได้ให้ดู IV นะ ลืมให้ดูไป อย่างตัว Magnetic เนี่ยนะครับจะเป็น5ของผมจะเป็น575นะ แล้วก็ ตัวอะไรเอ่ย Graveler ผมจะเป็นรู้สึกจะเป็น15 15 13 13นะ นี่ฮะเอาหัวนี้เจอปลาไฟฟ้าครับ นะ15 13 13นะครับ แล้วก็ตัว Luxray นะฮะ Luxray ไม่ดีไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ Luxray ผมตัวที่ได้มาล่าสุด น่าจะเป็น15 15 17อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับ นี่ฮะโอ้โห เนี่ยตัวนี้อันตรายนะฮะเขามี Energy Ball นะฮะเป็นท่าพืช ที่ Graveler โดนไปนี่หายวาบเลยทันทีทันใดนะฮะไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับทันไหมทันไม่ทันครับผม แล้วเมื่อกี้เขามีปลาไฟฟ้าใช่หรือไม่นะฮะไอตัว Graveler นี่เจอน้ำเจอพืชนี่เดี้ยงหมดนะฮะตัวเขาค่อนข้างบางนิดนึงแล้วปล่อย Stone Edge ไปครับมาดูว่าจะดูดเกราะได้ไหมถ้าดูดเกราะไม่ได้อย่างน้อยเรามา ลด CP เขาได้หรอครับ Rock Blast ไอ้ Stone Edge มาแล้วฮะหนึ่งเกราะของเขามีอีกหนึ่งเกราะของเราหมดแล้ว แล้วของเขามีท่าน้ำนะฮะตัวนี้ถือเป็น meta เลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ Surf ครับเรียบร้อยเห็นไหมหายวาบเลย แล้วทีนี้เราเอานี่ฮะ Magnetic ลงมาแล้วปล่อยท่า Psychic Fangs ไป นะครับผมต้องการรักษา เจ้าตัว Luxray ไว้นะครับ มาแล้วฮะตอนนี้เกราะเขาหมดเท่ากับเราแล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นโปเกมอน Shadow นะฮะโดนจะแรงขึ้นอีกนะฮะ Surf ครับ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวมาชนกันครับ มาเราปล่อย Overheat ไปนะฮะโชคดีเมื่อกี้เปลี่ยนตัวไม่ทันฮะ เผาสิครับแมลงเผาสิครับเผาเรียบร้อย <laughs> โอ้โชคดีมากที่เปลี่ยนตัวไม่ทันเมื่อกี้ แล้วก็ปล่อย Wild Charge ทันไหมไม่ทันปล่อย Psychic Fangs ไปก่อน นะฮะผมกลัวเขาปล่อยมาก่อนผมเลยปล่อย Psychic Fangs ไปเรียบร้อย นี่ฮะ มันจะประมาณนี้ฮะความสนุกสนานแล้วนี่ผมชนะรอบที่แล้วมา 5-0 นะฮะด้วยทีมนี้แล้วไม่ได้เปลี่ยนทีมนะฮะจริงๆคนเปลี่ยนทีมนะ อย่างของผมก็จะเปลี่ยนนะฮะ เอา Luxray กับ Graveler ไว้แล้วก็อาจจะเพิ่มตรงกลางเป็น แลนเทิร์นนะฮะป่าไฟฟ้าหรือเปลี่ยนเป็น ปัวบอลไฟฟ้าร่างฮิซุยที่เป็นพืชนะครับ นี่ฮะมาดูคนต่อไปครับ มาฮะโอ้โหตัวนี้มาตัวแรกเลยครับ ระวังนะฮะแมงมุมไฟฟ้า เอามาลงลีกนี้นี่ ของเขาจะมีท่าพืชด้วยนะฮะต้องระวังนะฮะ ท่าพืชเขาแรงนะ Energy Ball ป่ะ นี่ถ้า แมลงนี้จะลด Attack โอ้โหแม่ เสียงอย่างนี้ชามสิแม่ นะฮะอย่างนี้ต้องเจอลุงฮะ มาลุงลุงมาว้ายผมเปลี่ยนตัวผิด <laughs> ผมจะเปลี่ยนเอากาเบลเลอร์กดผิด <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรครับปล่อยพลังจิตไปก่อน แย่แล้วโอ้ย โอ้โหเนี่ยครับกดผิดชีวิตเปลี่ยนครับกันไว้ก่อนแล้วฮะ Brick Break ครับ มายังพอไหวนะต่ออีกดอกหนึ่งทันไหมไม่ทัน ลุงลงไป โอ้โหรอบนี้ถ้าจะไม่ดีเอาครับแล้วตัวโอ้ อิเล็กโทรดครับแล้วเขามีท่าที่แรงพอสมควรนะฮะ Energy Ball ครับ โอ้แล้วดอกแรกเขาจะไม่ตายครับ แล้วเขายังมีเหลือเปลี่ยนไม่ทันอีกครับ ผมกะจะเปลี่ยนตัวมารับท่านะฮะ ไม่ทันฮะ Energy Ball ครับ หายวาบเลยเห็นไหมครับ โอ้ยแล้วเจอแมงมุมไฟฟ้าแบบนี้ไม่รอดครับไม่รอดครับเพราะว่า เนี่ยฮะเราปล่อยไปก็ มันไม่มี energy พอที่จะไปกำจัดตัวนั้นแล้วนะครับ เสียดายครับ เนี่ยฮะ ไม่พอฮะไม่พอ เราหมดสติก่อนนะฮะ นะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับ ไนติกก็เล่นเราแบบนี้แหละฮะล่อตัวแพ้ทางมาตั้งแต่แรกเลย แต่ไม่เป็นไรฮะสู้ต่อครับ นี่ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามจะขึ้นไป ให้ถึง 2001 ให้ได้นะ ไม่รู้จะขึ้นได้นะ 2001 2002 นะ ผมเองก็ไม่ค่อยเก่งด้วย PVP พอไปเจอคนเก่งๆเข้าก็เดี้ยงได้เหมือนกันครับ นะอยากให้ลองลงเล่นนะฮะมีโปเกมอนแล้วลองเอามาลงเล่นแล้วสนุกกับมันนะฮะอย่าไปเครียดฮะเนี่ยฮะเจอแมงมุม2ตาติดเลย แม่เจ้า <laughs> ไม่เป็นไรเอ้าสู้ต่อไปครับ เอ้ยนะฮะปล่อย Psychic Fang ไป เขาปล่อยมาก่อนนะน่าจะเป็นท่าแมลงที่จะมาลด attack เราด้วย นี่ฮะ โอ้โห ตีไป ตีไปปล่อย Poison ปล่อย Psychic Fang ไป นะฮะทีมนี้นะฮะอย่างที่บอกนะเปลี่ยนตรงกลางได้นะเปลี่ยนเอา Magnetic ออกเอาปลาไฟฟ้าเอาบอลไฟฟ้ามาใส่แทนแล้วก็เล่นได้เหมือนเดิมแต่ว่า Luxray นะฮะสำคัญท่าแรกต้องเป็นดินนะฮะ Hidden Power ดิน นะฮะ หายว่าบเอาลุงลงมาลุงตีไป2ที3ทีเรียบร้อย มาดูว่าเราเสียเปรียบตรงที่เราลงมาก่อนเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวมารับได้โอ้โกเลมครับ มาลุ้นกันนะโกเลมครับโกเลมก็มีท่า Rock Blast ของเราปล่อยเป็น Stone Edge ไปเขาปล่อยมาก่อนครับ ต้องกันนะฮะไม่รู้อะไรฮะ Rock Blast เบ้า Rock Blast ครับ ไม่น่ารอดแล้วเรา <laughs> เขามีเกาะอีกหนึ่งเกาะดึง นั่นไงแล้วผมเปลี่ยนนะนี่ฮะเปลี่ยนเอาหมาไฟฟ้าแล้วเขาเปลี่ยนตัวโอ้แม่เจ้ามาตีไปเขาปล่อยมาเป็นน้ำครับแล้วของเราเป็นชาโดไม่มีเกาะแล้วด้วย ต้องสู้ต่อไปครับ โอ้โห ดูมันหายไปดู นี่ฮะชาโดมันจะบอบบางนิดนึงนะฮะใช้ต้อง ระวังนิดนึงฮะแต่มันตีแรงฮะ นี่ฮะโอ้โหยังไงก็แพ้โอ้โหนี่ครับปล่อย Blast Burn ไปทันไหมทันไหมบัสเอ้ยไม่ใช่ Blast Burn อะไรนะ Overheat โอ้ย ทันไว้ มาลุ้นกันครับว่าเราจะปล่อย Rock Blast โอ้เราไม่มี energy แล้วครับ โอ้เขาน่าจะปล่อย Rock Blast ได้ก่อนเราว่าเราเก็บ energy ช้ามากครับ โอ้เสียดายครับ นิดเดียวจริงๆครับ ประมาณนี้ครับผม นะก็เอาไปลองใช้ได้ครับลีกนี้ก็ไฟฟ้าล้วนครับมีโอกาสพลิกชนะได้นะขึ้นอยู่กับฝีมือเลยฮะนี่ฮะแล้วก็ได้ โอ้กระเป๋าเต็มอีกแล้วนะฮะ เนี่ยครับโอกาสที่คุณจะได้บัตรเปลี่ยนท่านะครับหินชินโออะไรต่างๆเนี่ย โอ้ครับได้สกาโมลี่ shiny ครับโอ้โหนี่ฮะ โอเคนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ